รู้ทัน ห้า กลโกงออนไลน์ กลลวงที่คนไทยตกเป็นเหยื่อมากที่สุดนะครับ มีอะไรบ้าง หนึ่ง ก็คือการหลอกให้ซื้อ การสั่งของทางออนไลน์ได้ไม่ตรงปก โอนเงินแล้วก็ไม่ได้ของนะครับ สอง หลอกให้ลงทุนสารพัดรูปแบบ เทรดทำกำไร อ้างเป็นผู้เชี่ยวชาญสอนการลงทุน สาม หลอกว่ามีรายได้ ลวงว่าแค่กดลิงก์กดแชร์ แต่ต้องโอนเงินให้ก่อน สี่ หลอกเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ อ้างพัสดุตกค้าง ค้างจ่ายภาษี พัวพันสิ่งผิดกฎหมาย ให้โอนเงินไม่ให้โอนเงินเพื่อไปตรวจสอบ และ ห้า หลอกให้กู้แต่ไม่ได้เงิน ลวงให้ส่งเอกสาร ส่งข้อมูลส่วนตัว ให้โอนเงินและค่าธรรมเนียมนะครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคมถึง สิบสอง ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย ตำรวจได้รับการแจ้งความออนไลน์แล้วกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คดีนะครับ เพราะฉะนั้นคิดก่อนคลิกไม่เชื่อไม่โอนนะครับ คุณผู้ชมสามารถแจ้งความออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม หรือปรึกษาสอบถามโทรหมายเลข หนึ่งสี่สี่หนึ่ง